สวัสดีครับพี่น้องผ่านไปแล้วนะครับ งานซอดแจ้งแสดงฟินแลนด์ตอนนี้ แค่โมงเอา
6 โมงเช้า
6 โมงเช้าเป็นครั้งแรกบรรยากาศแบบอยู่ที่ปราจีนนะครับ แสดงจนถึงเช้า6 โมงเช้าเลย ก็คือครั้งแรกของทีมงานผ่านไปด้วยดี เพลงไหนเอ็ด อยู่ไหนที่ไหนเนี่ย ได้อยู่บอกผ่านนี่บอก
ได้ คนไหนำว่าสั่น
บอกคนหน้าเวทีร้องไห้แบบ การแสดงของละครที่เราแสดงละคร
ใช่
หรือเราลำเรื่องต่อกรให้คนดูเป็นครั้งแรก ต่างคนแบบหัดใหม่หมดเลย แต่ว่าแสดงออกมาเหมือนมืออาชีพ กำลังเก็บข่าวของพี่น้อง กำลังเก็บข้าวเก็บของ เก็บของเพราะว่าวันนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยมากเพราะว่าแสดงถึง6 โมงเช้าเมื่อยพอเล่นแต่3 ทุ่ม เล่น3 ทุ่มถึง6 โมงเช้าไม่ได้หายใจเลยนะมันตี นำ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  กระลำเรื่องก็จะมาหักนำนำนำบึ้ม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 
แบบจวด
ใช่ไหม
แบบจวดแบบเด้า
สนุกไหมคะวันนี้
หนุกมากเลยค่ะบอส
เต็ม10เท่าไหร่คะ
ให้10ค่ะ ถ้าให้เกินก็จะให้เกินเลยนะให้เกินให้เกิน
ร้องไห้ด้วยเพราะว่าเรื่องทุนเขาถึงบทบาทใช่ไหม
แต่กำลังบอกว่าเมียงหรอกกำลังอินนะแม่คนข้างๆอินกลัว
เขาว่าไง
อุ้ยดาบะมียาทุกโบไรดาดาถูกสะไพ
เขา ยังไงนะ
คนกำลังจะอินอยู่ กำลังอินกำลังสิไห้น้ำมูลไม่ไห้เออผัวตายทุกคนข้างๆเขาอินว่าแม่ยาบดา บดาลูกสะใภ้จักเถือ
เขาเลยห้องด่าแม่ย่าบ่
ก็เลยห้องนะ
โอ้หน้าเวทีเลยห้องด่าแม่ย่า
ได้ว่างไหน
คือบ่ดาจะถือแต่มันอยู่ไห้อยู่นี่กูยุ้มแล้วแต่มันอยู่เฮือน
เออ
เป็นอยู่บ้านคอยดิยุ้มแล้วยุ้มแล้วด้าลูกไก่แม่ไม่ยายคือเงียบแท้
feedback จาก FC นะคะ ที่มาดูหน้าห้าง
ต้องอินขนาด อินขนาด คนไห้ก็ไห้
เก็บของต่อไปพี่น้อง เนี่ย มาดูรถเก็บของเรา เสร็จงานแล้วก็ดี
แม่นค่ะ
อันนี้สภากันจะมัด
ใช่ค่ะเรารอ
ร่วมกันเป็นถุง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  รอแผนกยกมันบ่
ได้ค่ะ
เบื้องหลังความสวยงามนี่ บ่อยเป็น ได้นี่ มันแบบ นี่แล้วมัน หนักมากนะเนี่ยอันนึงเท่าไหร่กิโลเนี่ย5 โลไหม
อันนี้น่าประมาณ3 โล ใส่ขนใส่อะไรก็ประมาณ5
3โล
โลบวก
5โล
ใช่ค่ะ
เบื้องหลังความสวยงามพี่น้อง ตัวบอลแพ้วได้นี่ กวางเจียงเพลงอยู่ พี่น้องพาพี่น้องมาสวยงามก็บอสวยอย่างเดียวไม่มีไฟบอลเดี๋ยวผมไม่เห็นวะ
มีค่ะ แต่ต้องสตาร์ทค่ะ
อ๋อ นี่ ตอนกวางกันนั่นกับบางง่ายไหมเพราะใส่คือเราไม่สวย อันนี้เราอยู่ท่านี้เหรอด้วย
เราใช่ค่ะ เราเรียงข้างหลัง
อ๋อ บริเวณมองไฟเห็นบ่
โมมี่ค่ะ
เพื่อนเอาข้ามเสียงาม ไปยังก็ได้ซื้อรถบอกว่าซื้อแต่แรกแล้ว ก็ว่าบ่ซื้อบ่ซื้อบัดนี้พอซื้อแล้วก็ว่าไม่หมองใส่ไม่หมองจอดบัดนี้ ตอนนั้นตอนขั้นน้อยนั่น ไม่หมองใส่ของหมองจอดจอดง่าย ขั้นใหญ่มาแล้ว ของให้ได้ไม่หมองจอด ผู้ยังพอดีชีวิตอยู่ข้างนอก ฟังอาเตียกันทั้งว่า แล้ว หลังจบงานมืออีกอะสีซอดช่อดอกไม้เยอะหน่อยเพราะว่ามันเป็นวันแห่งวาเลนไทน์ของทุกคนวันของความรักทุกคนได้รับความรักความเมตตาในวันนี้ดีใจมาก ถ้ากันได้เงินได้ข้ามกัน
อะไรนะพี่แนน
เป็นไงบ้างแสดงวันนี้
ปวดหัวมากครับ
เรื่องอะไรอ่ะตัวหอเรื่องอะไรอ่ะ
ปวดหัวมากปวดหัวนี่แหละหัวมอนแล้วก็วิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลม
มันดึงหัวใช่ไหม
ใช่ครับ
แสดงว่าเราทำแบบมันแน่น
แน่นมาก
ไม่ได้ทำแบบ
เพราะว่ากลัวฉากไอ้นี่ไงฉากที่เขาถีบอ่ะกลัวมันหลุดก็เลยต้องแบบ
อันละเธอคือไปปล่อยมันหลุดไม่จะกิน
แน่นๆมันบอ
หลุดไปเลย
ถ้าหลุดมันก็สมจริงเนาะ
ได้ แต่น้องเรียนอ่ะปวดหัวมันอยู่อะไรที่ร้านทำแบบ
เขาก็ถีบแล้วก็หัวหลุดไปเลย
รวม เป็นไงบ้างซอสแจ้ครั้งแรกลูก
ตอนแจ้งครั้งแรกแกมก็อยากนอน
ไม่ใช่นอนอยู่หรอ
นอนครั้งเดียวพ่อ
อัพปลาทูมาเลย หนึ่งสองสามใจ
ได้ประสมต่างบุญพายามาพ่อเนื้อคู่น้องนั่งขายปะทูแก้ม
ลูกพ่อบิ๊ก แดนเซอร์กำลังเก็บของนะคะ
บอสเปียค่ะ
บอสดูอีนิว อีนิวตัน
มันกะหรี่มากบอส
บอสมาเจอพอดี
หันไป อีนิว ห้านางข้าเขามึงนี่ มึงเห็นก็อะไรสดบอก
เออก็ไหลโต๊ะดี เอ้ย
อันนี้เต็นท์
ท็อประดาตัวไปเลย
พัฒนากร เอ้า เอาลงแล้วลืมเข้า ปลาอยู่ขึ้นไปเดี๋ยวคุณ เต็นท์มีสองอันโรงแรมบอก
โรงแรมสองห้องนอนอันนี้
เขามาเช่าบอก
พ่อโอ๊ตนอนพี่นุชนอน
โอ้
ไปแล้วเขาจะใจขึ้นเลยเขาจบไปเลย
ปวด พูดแต่ว่า เป็นเพลงแม่ได้เสียงานแต่เนาะ อย่างงานสอดแจงมันต้องมีติดเพราะมันหมอก หมอลำโมเขา
ง่ายมาก
หมอลำโมเขาต้องกลางชูมือเขาขยันกลาง
ไม่เอาแบบนี้ก็ได้บอส เอาของอาจารย์นักดนตรีก็ได้สั่งมาเพิ่ม
อย่างเดียวค่ะคนหนูเก็บของ
ไม่ศิลปินเขาต้องดูแลดีแล้วเต็นท์น่ะ
หนูเงินเก็บของ
ในคลิปเนาะ
ไม่อัน อุ้ย
บอสจะบอกว่าเป็นความจริง
บอส
เขาห้ามแล่นไม้นะวงเนี้ย
ใช่ ห้ามเล่นกันในวงใช่ไหม
ใช่แล้ว
รถไฟนี่คือขนาดเลย รอขนาดเลย
รอบอ
รอแล้วใส่จังสีแหงคือคัก
ขนาดหนาไม่ได้ล่างเลยนี่
ขนาดคือตื่นนี่
มึง
นี่ขนาดนี้
บนรอ
ส่วนสมมติตื่นเพลงไหน
ก็รอ
คนฮักอะไร
แสงทอง
คนในฟินแลนด์
อยากไปดูจิมเปิดปล่องอ่ะ
สวัสดีแจ้ง
อย่าเด้อนี่ก็มีเด้อ
สวัสดีแจ้ง เพื่อนฟินแลนด์
<laughs>
อันนี้พยานฟินแลนด์อันนั้นพยานฟินแลนด์อันนี้พยานฟินแลนด์
อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้
ใช่
เป็นผู้ใหญ่บ้านอันนั้นเป็น
อบต
อบต
ได้เลยค่ะ เพื่อนหน่อยขันยก ของบอกไงถูกบอกไงนึง ทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเอง คือพี่น้องนี่ล่ะแจ้งว่าป่า
เสียงอีดีค่ะ6 โมงเช้าจ้ะ
แจ้งแล้วเสียงกับบ่มี
บรรยากาศหลังเวทีนะคะ
ก่อนไปนอนน่ะมีเสียงอยู่เพราะนอนปุ๊บบ่มีเสียง ต้องขับรถ
มื้อ นี้บอสร้องเพลงกันร้องเพลงกี่เพลง
หลายเพลงอยู่ดิ
ใช่บอสเลยเสียงไม่มี
ปกติเราไม่ร้องเพลงว่ะ
ใช่ว่าปกติร้องเพลงเดียวถ้าบอสร้องสามเพลงขึ้นไปคือเสียงไม่มี <laughs> เอกลักษณ์ประจำเลย
ใช่ เอกคันลองสามเพลงกันไปนี่ เอกลักษณ์คือเสียงหายส่วนจีเป็นนะส่วนจีเป็นงานคอนเสิร์ตเขาเนาะ
<chuckles>
มือละ10เศร้าเพลง30เพลง โอเคนะครับเดี๋ยวให้พี่มีไปเก็บของกัน อุ่นใบชายถุงขอบคุณท่านเจ้าภาพ ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าท่านะครับผมตอนนี้เราทางแสงทองฟินแลนด์รับงานซอดแจ้งแล้วใครอยากได้ติดต่อมาเลยนะจ๊ะกิ้ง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 